โอมกติกาภาคีโลสุโขทัยธรรมด้วยอำนาจคุณไสยมนตราที่ข้าพเจ้าใช้ปิดมือ
โมทะนามา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมินตัง วะรัง ปัจฉิไมจะ
ได้กระทำบุญใดไว้เสียนามกระทำบุญสร้างเล็ก
ทิสังราชาวิรูปักโข ปะสาสะตินาคานังอธิปติมหา
และทำ ของ เสริมสร้าง
ราชา ยัสสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามา มะหัพพะลา
เมื่อไกลจาก
อิทธิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโท ยัสสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมินตัง วะรัง อุตตะรัจจะทิสังราชาวิ
ทางองค์การ
กุเวโร ตะปะสาสะติ
นี้
ยักขานัง อธิปติ มหาราชา ยัสสสิโส
ยายา
ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามา มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโท ยัสสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมินตัง วะรัง
ดังเปกาสุริ
ปุริมัตถิสัง
พระสุ
ทัตตะรัตโถทักขิ
จักรวาลโลกที่ได้
เนนะ วิรูจะหะโก
ร้อนภาค
ตัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโรตะ
ภาทั้งหลาย
อุตตะรัง
อันวิเศษแห่งนี้
ทิสัง
ให้ประสิทธิ
จัตตะโรเต มหาราชา สะมันตา จตุโรทิสา
อิทธิ
ทัทธัลละมะ
มะ
มานา อะ
อุ
อัฏ
วิ
ถังสุ
สามารถ
วะเนกาปิละวัตถุเว เตสังมายาวิโน
ใส่ เมืองกระเจ้า
ทาสาอาคู
ยะถา
ไมจะนิสา
เอหิอุสิปะสิมัสสิกสิ
สะโท
ทัพพุทโธเอโอภะ
มาลากุเกนทุเวเกนทุวิลูจะวิทูโตสหะ
อายา
จันทโนกามะเสฏโฐจะ
เกสติ
กินนุมันทุนิมันทุจะปะหาโท
ฐาน
โอปะมัจโยจะ
จะนาย
เทวะสูโตจะมาตะลิ
ชะปมุนติ
จิตตะเสโนจะคะพะ
ระวังจิตตัง
โพ
มุตะอุทิ
นะโจราชาชะโนสะโพ
นิมิตังโลโกมุปะกาปะยะตะนิมิ
อาคูปัจจะสิโขเจวะติพะลูสุริย
ติหาหิ
วัจฉกา
จะคำสารพัด
วัจสา เอเต
ปะมุน
จัญเยจะราชาโนคันภพาสห
ผีไพ
ราชุภิโมทะ
กายผีบูพาย
มานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมินตัง วะรัง อัฏฐาคูนาภะสานาคา
อย่าอยู่ช้า
เว
ไปนิมนต์
สาลาสหต
คาถา
ชกา
ตัพสัมปันนา
กัมพะละสตะลาอาคูปายาคาสหญาติภิ
ปีศาจ
ยามุนาทัตตะลัฏฐาจะ อาคูนาคายัสสสิโน
มึงไม่ขัดมนเวท
อาลาวัณโณ มหานาโค โสปาคะสะมินติงวะรัง เยนาคะราเชสหสา ยะหะรันติภิพาทิชาปักขิวิสุทะจังขุง เวหายสาเตวะมันนัชชะปัตตา จิตตลาสุปันนาอิทธิเตสะนามังอะ
กรณีมึงอย่าถือ
ภะยันตาทา
ตัวเองมึงไม่
ตะทา
มึงจะฆ่าไปซะ
นาคะราชานะมาสิสุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธ
ของมันฝูง
สันนะหาหิวาจาหิอุปวะละหันตา
วิทยากร
นาคาสุปันนาสะละนะมัง กังสุพุทธัง
และพญา
ชิตาวชิระหัตเถนะสุมุทังอสุราสิตา
ต่อสู้อาคมของ
ภาตโลวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานะเวขสา เวปจิตติสุปจิตติจะปหาราโทนะมุจีสห สัตจจะภลิปุตานังสัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภ ลิงเสนังลาหุพัทธ มุปาขมุง สมโยธานิพันทันเต ภิกขุนังสมินตังวลัง
ร้อนดังไฟไหม้
อาโปจะเทวา ปะทะวีจะเทโสวาโยตถา ขะมุง วะลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโน ทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันทุยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิตังวลัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะ ตุเวยมา
ยยักษ์
จันทสูปนิสาเทวา จันทมา คูปุลักขิตาสุริยสูปนิกะ สาเทวา สุริยมาคูปุลักขิตา นักขตานิปุลักขิตวา อาคูมันทวลาหกา วะสูนังวะสะโวเสโถสักโกปาคะปุ ลินทะโท ทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโทยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิตังวลัง อาทาคูสหภูเทวา ชละมัตขิสิขาลิวะ
แพ้พระบาร
อาลิทกาจะ โลชาจะอุมาปุภนิพาสิโน วลุนาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวะสะวะเนสิวาสิโน ทัสเสเตทัตถากายาสพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโทยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิตังวลัง
ได้ยันตีเทตัสสะนะโมสัพยะพุทธสเสริมาโหจะอัญชุลีสีสัพยะ
สมานามหาสมานา มนุสามนุสุตมาขิทธาป
ธรรมะอุตปเนปิเสโยสมิโอปปานาโหรพาเทวรานัง
ทูสิกาอาคูอาคูม โนปทูสิกา
ปิยนยุโตสาลายไขกาช
อะถาคู หะละโยเทวาเยจะโลหิต
ทิสัพเพเทคัมภะโยธา
วาสิโน
อาทิคุอตุลยเต
ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสิโน
เอ ไสนานา
ทัสเสเตทัฏฐากายาสัพเพนานัตตวินิโนจิมันโตชุติมันโตนอนโทยสัสสิโนวัฒมนาอภิกามุงภิกุณังสมิตังวลัง
รา
สุกากะลุมหาอลุนาอาคู เวขนะสาสหะ
ที่ใช้
โอทาตะยะ ขยะหาปาโมกขะอาคูเทวายะจัก
ภาพดังกล่าว
ขนาสทา
สู่บุญญาบารมีเดชะภาษีแสงเพชร
ไมตาหา ละขชา
น้ำมัน
มิสกาจะยะสัสสิโนอะนะยังอาคาปชุนโน
อันตรายฝูงผีกูปีศาจร้ายทั้งหลายนี้ บารมีพระเจ้า เอาผลผีทุกสลาย
โยทิสาอภิวันสติ
โกริทิคาถาแต่บรรดากระสิงสู่อยู่ใน
ทัสเสเตทัฏฐากายาสัพเพนานัตตวานิโนจิมันโตชุติมันโตวนาวันโทยสัสสิโนวัฒมนาภิกามุงภิกุณังสมิตังวลังเคมิยาปุริ
แต่เป็น
สิตายามา
ยา
กันทกายะ
เดิน
จะยะสัสสิโน
ทีมนุโอมานิโร
สัมพิตกาละมะเสฏฐาโสตินามาจะอาสวา นิมานละติโยติโนอาคูอัฏฐาคูปนะนิมิตาทัสเสเตทัฏฐากายาสัพเพนานัตตวานิโนจิมันโตชุติมันโตนะวันโทยัสสิโนวัฒมนาอภิกามุงภิกุณังสมิตังวลัง
ตัว
สเถเต
อากาศมหา
เทวนิกายาสัพเพนานัตตวานิโน นามันวะเยนะอาฉัน
อิ
ขันชุง
นะมะนะ
เยจันเยทะ
จิต
ทิสาสหะ ปะวุทะชาติมังคิลัง
หาสัต
โอคะตินนะ
มุปจุ
มะนาสวัง ทักเขโมขะตะลังนาคังจันทังวะ
เอ
อะสิตา
สุทัตสะนะมะ
ติ ตัง
โลก
สุภละหะมาปะละมัตโตจะ
โควะโน
ปุ ตาอิทธิ มะโตสหะ
อธิฐานสิทธา
สันนังกุมาโล
ในภู
ตินโสจะ โสปาขะสมินติงมะลัง
นาภารายเต
สหัสสะพะละหะมะ โลกานัง มหาพะละหะมะ
นิมะ
พิติทะ
โสภควาสัพเพ
ติ อุปปันโนชุติมันโตภิสมากาโยยะสัสสิโส ทะเสทะ อินสลาอาคูปัจเจกวะสวัต ติโน เตสัจจะมัชฌะโตอาคาหาลิโตปะริวาลิโต
ทายะ
เตจะสัพเพอภิกัน
สังฆายะ
เต
ภูมิสิทธิ
สินเทเทเว
เตมะภูมิสิทธิ
สะภะละหะมะเก
ภูมิสิทธิ คำปัจจคาเตปะเยทิ
มาระ เสนา อะภิกามิ
จักสกาเดชองค์ราสำหรับ
ปัส สะ กัณณหัสสะมันทิยัง
ข้า ปีศาจ สัตว์
เอถะ คะณ
เสียหาย
หะถะ พันธะถะ
อันทาง
ราเคนะพันธะมัทธุโว
เขา แม้ดังเช่นมนุษย์เป็นอันธพาล
สะมันตา ปะริวาเยถะ
สร้างเติมยาระดา
มาโว มุจจิตถะ โกจินัง
ด้วยเดชะพระพุทธ
อิทธิตัตถะ มหาเสโน
องค์สติไปได้ทั่วโลก
กัณ หะ เสนัง อะเปสะยิ
เกิด
ปาณินา ตะละมะหัจจะ
ยากคนอาศัย
สะลังกัตตวานะ
พลังอี
เพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค
ด้วยการมาเลเซียนั้น
ทะนะยันโต สะวิชุโก
รู
ตะถาโส ปะ
รู
จุฑาวัตติ
ไม่ได้
สังกุโธ อะสะยังวะเส ตัจจะสัพพัง อะ
มีปากกา
ภิญายะ วะวิขิตวานะ สัง
จากคน
ขุมา ตะโต อะมันตะยิสันทา
แต่
สาวเกสาเนระเต มา
สิ
ระเสนา อะภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโว
ไปเมื่อรับเป็นวันดังเมฆาสุริ
เตจะอาปะปะมะกาลุงสุตวาพุทธสาสนัง
ได้ อะไร
วีตะราเคหิตะ
เดือนกับ
ปะกามุงเนสังโลมะปิ
เวทันทิเซทั้งนี้
อิชะยุงสัพเพวิชิตสังฆามาอะญาตีตายัสสสิโน โมทันติสหภูเตหิ
นักพระ
สาวกาเต
เป็น
ชะเนสุ
ทั้งอากาศใส่ฟ้าภูผา
ตาติ
ให้เป็นเปลวเพลิงกระจายเป็นสัตว์
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสิยังวิ
สี
หะระติอิสิตะปะตะเน
ผีผุดปีศาจ
มิคะทาเยตตะระโขภควาปัจจะมัค
จิเยสติ
ขิเยภิกขุอะมันเตสิ
เจรจามนุษย์
เททะวะเมภิกขเวอัตตาปัพพชิเตนะนะ
อะไร เป็น
เสวิ
อา
ตพาโยจายัง
ทังทัสัง
กาเมสุกามะสุ
พุทธิ
ขิลิกานุโยโคนี
นิมิตัง
หีโนคัมโมโปถุชะนิโกอะนะริโยอะนัตถสันหิโตโยจายังอัตตะ
ติหา
กิละมะถานุโยโคทุกโขอะนะริโยอะนะทะ
ชนิ
สันหิโตเอเตเตภิกขเว
ดีอัปปีเปรตอสุรกายผี
อุ โภอันเตอนุปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา
ราศี โหที่แต่
ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา
ตา
จักขุกรณีญาณกรณีอุป
ปันนา
สมายะอภิญายะ
โสโร
สัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติ
เวภูตปีศา บูชาประมุข
กะตะมาจะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อะภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อะภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปทา ตถาคะเตนะ อะภิสัมพุทธา จักขุ กะระณี ญาณะกะระณี อุปะสมายะ อะภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ชะระปิ ทุกขา มะระณัมปิ ทุกขัง โสกะปะ ริเทวะทุกขะโทมะนัสสุปายาสาปิ ทุกขา อัปปิเยหิ สัมปะโยโค ทุก โข ปิเยหิ วิปะโยโค ทุกโข ยัมปิ ฉิงนะ ละภะ ติ ตัมปิ ทุกขัง สัง ขิเตนะ ปัจจุปาทา นักขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุก ขะสะมุทะโย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหา โพ โนภะวิกา นันทิราคะสหคะตา ตัตระตัตราภินันทินี เสยยะทีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง โย ตัสสาเยนะ เยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาคิ จาโค ปะทินิสะโค มุตติ อะนะระโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิ โรธะคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะทีทัง สัมมา ทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว บุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโขปนิทาทุกขังอริยสัจจังปะ ริน
สนมัตถุวิปมุตตัสสะสัพพิ
เย ยันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิโลโก
ทุจักวาลนสตา ทัพปัสสตาโกวยานังมหากังสิงสังสารจักขังทิฏฐาปาสจากิเลสขอ
อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริ
พระเดชพระคุณอดุลยฤทธิ์ที่อยู่ในมหาภาคปกป้องสัตว์ขอจงออกปักอุปัทวอันตรายของฝูงผีทั้งหลายให้เรามีความ
ยสัจจังปริยาตันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโก
ข้างอุ่นใจกำจัดออกไปอย่าได้อย่างที่อังคีรัสสะนมัตถุสักยะพุทธสสิริมัตถุคือจักชุริพระศรีสักยะ
อุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
พระอุดมเดชวิเศษรัศมีของพญานาคขอพาเทวดาและมนุษย์พยายามยมโสาไรพิพาราสดับ
อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิ ทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัน
ด้วยอนันตฤทธิศักดิ์เปเปกัปปะโรคาขอพระอรหาถึงโลกาดุลยเดชจงไทยสนังวัตถีเกกขอจงมีความไวพาสงสัยนานาพญาโหรักนัก
ตะพันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจังขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย
สัตว์ทั้งหลายเทวาราชันนางฟ้าเทวดาโมรา
อริยสัจจังปณีนันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิโล
ลาทางไฟไปครองครองดินที่ศิลาโรราชโลโลไฟของอย่างนี้ใหญ่ ของใหญ่ที่ชาติยายาถาโรไร
โลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติ
ยาเดไปขับลาอำนาจเดชะพุทธ
เมภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา
นุภาพระสัพพุโลมหาเทหาโสบุญญาบารมีเดชะพระศรีสันเพชรทั้งเจ็ดองค์ปกปักปักอันตรายฝูงผีภูตปีศาจร้ายให้วายหนี
อุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทาทุกขสิ นิโรโทอริยสัจจัง
ขอพระบารมีของพระเจ้าจงปัดเผาผีทุกสถานอย่าพานเทวาจงเดริธิวัฒทานให้บรรดามาสิงสู่อยู่ในกายจิตกาย
สัจฉิกาตพันติ เมภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจังขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิโลโก
และนายเดือนเรียนเตรียมทวีเป็นปีของท่านและยังอยู่สู่ตายขอให้กายนั้นได้กลายเป็นยุคริพักคุณอาตานานิยปริตุปสิภาษาพักหนึ่งกายกายยาโยกายทีทีปโยโกวริโยโกจักไรชัยยะอาจริ
อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจัง สัจฉิกะตันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
ภาษี
อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธ
ภาษา กระจาย จึงสมบูรณ์ใหญ่
คามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเว
เกจึงฟื้น
ปุพเพอนุนุสุเทสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิโลโกอุทปาทิ
พากันไปเร็วไวไวนะโมเดชา ธรรมสุริยาเรภาษาตังถึงเร็วพลันอะไรสุริ
ตังโขปนิทาทุกขนิโร ธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวต
วิสว สิทธิโสภาอาหารมหาโพธิญาณได้เปิดจากตัวองค์สัทธามหาอาคมมรโตมา
พันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจังขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิโลโกอุทปาทิ
อิ เทโวนะมะ
ตังโขปนิทาทุกขนิโรธ
โอระนิมิตังจิตตังจิตตาชาตาชาติ
คามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเว
เคหิจุเทราหนารเทหาสัตตามาตุกีขอบุญที่ถูกเทวดาอุปาภาบรรดาเป็น
ปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจังขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอโลโกอุทปาทิ
เดชะเวท ภูมิได้วิชัยยะ
ยาวะ กีไวจะเมภิกขเว
เทวิโสนะโมอะระหะโตสุขตัสสะนะมะตนะจตุโลกปลาชุติมันโตยัสสะกิติฤทธิ
อิเมสุจาตูสุ อริยสัจ เจสุ เอวันติปะริ
มัตุอัฏฐะโกวะโนวา
วัน
สังวุทั้งหลายจงได้กลับกายกายริโดยวจีอธิษฐานจิตตาบรรดาสิทธิมาเตเดชา
ตัง ทวา ทะสากาลังยะถาภูตัง
เทโวมาสุขตังสัตวาภวันตังอนุภาพลังจิสวะอรหันตังคณาปรายันติริติริติมหาอุทิกาวิติอิกาวิติอรหะโต
ญาณทัสสะนัง นะสุวิสุทธังอะโหสิเนวะ ตาวะ ตาวานัง
โอตพุทโธปัจจะอหุติ
ภิกขเวสะ
ตะอโสภควาสัพเพยถา
เตวะเกโลเกสมะละเกสัพพะละหะมะเกสะ
ปรา ติ
สะมะนะพะลาหะ มะ นิยาปชายะสเตวะมะนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปะจัญญาสิงญาโตจะโขเมภิกขเวอิเม
นะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะ
สุจาตูสุอริยสัจเจสุ
โอมสิทธิพุทธังปัจจคาเตมะโอมสิทธิธัมมังปัจจคาเตมะโอมสิทธิสังฆังปัจจคาเตมะมเหสีมเหสรสัต
เอวันติปะ ริ วันตัง ทวาทสากาลังยะถาภูตัง
จะสัพพะเทว
ญาณ
ผู้ปีศาจ
ทัสสนัง สุวิสุทธัง
ขุนสางนาคา
อะโหสิ
เทพยศ
ยะถานัง
องค์ตัวสัพพันธังปัจจ
ภิกขเว
โมสิวิมุตติ เป็นอันธพาลชิบหายไหววาดไม่เหลือหรอถ้าสัตว์